ขยับไปที่อีกหนึ่งนางเอกสาวมากฝีมือนะคะ อย่างพี่นุ่นวรนุชค่ะ ที่ก็บอกเลยว่าขอสวยเป๊ะในวัย 42 ปีนะคะ เพราะว่าก็ยังรักในงานแสดงอยู่ค่ะ แม้อายุจะขึ้นเลข 4 ไปแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าความสวยและก็ความเซียของนางเอกสาวนุ่นวรนุชก็ยังคงทนค่ะ แล้วถ้าเกิดใครได้เข้าไปส่องในไอจีส่วนตัวนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเธอเนี่ยจะคอยแจกความสวยความสดใสอยู่ตลอดเลยละค่ะ ขนาดแฟนๆเนี่ยก็ยังเข้าไปแซวเลยนะว่านับวันก็ยิ่งหน้าเด็กลงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนะคะพี่นุ่นวรนุชก็ได้เปิดใจกับทางก็สิบสามบันเทิงของเรานะคะ ว่าที่ยังสวยเป๊ะ เพราะว่าดูแลตัวเองดีค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งงานละครที่รับบทหนักเนี่ยจะส่งผลให้หน้าโทรมบ้างก็ตาม จึงยิ่งต้องดูแลตัวเองแบบสุดๆ เนื่องจากก็ยังอยากอยู่หน้ากล้องแล้วก็ยังรักในการแสดงอยู่ค่ะ
ดูแลตัวเอง แต่ว่านุ่นเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้แบบ ไม่ค่อยผิวล้ามากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยดื่มไม่ดื่มแอลกอฮอล์คือการถ่ายละครที่เป็นดราม่าเยอะๆร้องไห้ คือมันก็โทรมนะ มันก็โทรมเป็นช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราแบบจบจากตรงนั้นเราคือช่วงนี้เหมือนแบบ refresh ตัวเองหมดตามอายุ คืออาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ต้องดูแลตัวเอง แล้วคือนุ่นก็ยังรักในอาชีพนี้นะนุ่นก็ยังอยากให้แบบอยู่ใน อาชีพเนี้ยได้นานที่สุดเท่าที่อยากจะ ที่ยังแบบสนับสนุนกันอยู่นี้ค่ะ